สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะมื้อนี้เช้าวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นวันศุกร์นะคะวันศุกร์วันแห่งความสุขหลายๆคนก็รอคอยว่ามื้ออื่นน่ะเป็นวันหยุดพักผ่อนเนาะค่ะหลายๆคนโชคดีหมานหมาน <laughs> หมานนำอีหลาเนาะค่ะที่ให้โชคให้รางวัลนะคะเห็น หลายๆคนดีอกดีใจให้มาไล่น้องอุ๋งอิ๋งจากเลขหนึ่งสี่เป็นเหตุว่าซั่นเนาะค่ะก็ดีใจเนาะค่ะก็เห็นแม่หน่อยเพิ่นอ่าโชคดีมานโอ้คนเฮาเนาะมากับความดังความปังนี่มันหยุดกันบ่อยู่อีหลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำสุขุสุคนเด้อค่ะที่โชคดีอีหลาอุ๋งอิ๋งเป็นผู้นำโชคให้โชคก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาต่อกันเนาะค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเห็นอ่าน้องแสดงอยู่ที่ อ่าจังหวัดนครพนมเนาะอำเภอธาตุพนมจริงๆก็บ่ห่างจากบ้านคุณครูปานใดเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ได้ไปนะคะส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ไปให้ซุมื้อซุมื้อเบิ่งเทิงเวทีก็ลุ้นนำเพิ่นได้ตอนแรกว่าอ่าเพิ่นหยังก็ไปกรุงเทพแม่นบ่ ก็เข้าใจว่าเพิ่นสิมาลงเครื่องอยู่ที่สกลนครก็คิดว่า <laughs> จะดักรอเพิ่นเนาะค่ะว่าจะมีโอกาสได้เจอกันในสกลนครก็พลาดโอกาสอีกแล้วนะคะเนื่องจากว่าเพิ่นมาบ่ทันเนาะก็ไปลงอยู่ขอนแก่นเสร็จแล้วแล้วก็ไปพู้น สามร้อยกิโลเนาะค่ะ ไปถึงธาตุพนมก็เอ้าบ่เป็นหยังก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังสิมีโอกาสเนาะค่ะพี่น้องคนเฮามันจะเจอกัน อ่าบุญวาสนาที่มีต่อกันอยู่แล้วคุณครูว่าบ่ดนบ่นานก็สิได้พ้อกันกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะขาดกันอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังก็ยังฮักยังแพงคือเก่ายังเว้าถึงน้องติดตามผลงานน้องซุมื้อซุมื้อเด้อค่ะเพราะว่าฮักแพงแล้วก็ความเอาใจใส่ต่างๆเนาะที่มีต่อน้องเบิ่งการเติบโตของน้อง ทุกมื้อทุกมื้อ อย่าลืมนะคะมื้ออื่นวันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลาเก้าโมงเช้าเนาะค่ะก็มีการปล่อยเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยนะคะน้องอุ๋งอิ๋งก็จะปล่อยซิงเกิลหมอลำเนาะว่าง่ายๆเป็นหมอลำก่อนแรกของน้องที่จะเป็นผลงานของเจ้าของถ้าลุ้นถ้าเบิ่งได้ว่าสิเป็นแบบใดแต่งตัวใส่ชุดอันผ้าไทยงามงามเป็นตาแพงตาแพงเนาะค่ะก็อยากเบิ่งอยู่นะเนาะใน เอ็ม วี เพิ่นจะ ถ่ายทอดสื่อสารออกมาแบบใดเนาะค่ะนี่ก็สิ่งที่เฮาก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันรอเชียร์รอแชร์พร้อมกับของบอสโจเพิ่นที่จะปล่อยเพลงยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมาแม่นอายนะคะกับอัน อาจารย์เพชรสหรัฐเนาะค่ะที่เพิ่นเป็น อ่าผู้ฮ้องเพลงร่วมกันแสดง เอ็ม วี นำกันถึงบทถึงบาทหลายๆคนก็เห็นแล้วก็ถ้าเบิ่งเนาะอยากเป็นอ่าตีบทแตกหลายเนาะค่ะจังซั่นก็ลองเบิ่งเนาะค่ะว่าสิออกมาเป็นแบบใดจะตลกเฮฮาบ่หรือว่าเป็นอ่าความสุข ความซึ้งใจมันก็สิคงจะปนไปเนาะก็เสื้อมือในของอ่าผู้ออกแบบ เอ็ม วี นะคะให้กับเข้ากันกับเพลงก็หลายๆคนก็อ่าถึกอกถึกใจเฮาก็เห็นแล้วเห็นอ่าเป็น เอ็ม วี ที่มีอ่าความสนุกนะคะแล้วก็ให้ หยังก็ให้เนื้อหาสาระที่กินใจตามบทเพลงตลอดอินไปนำบทเพลงก็ท่าเบิ่งนำกันเด้อค่ะอันนี้วันที่ยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นก็ท่าเชียร์ท่าแชร์นำกันแล้วก็ต้องหยังก็สุขสันต์วันเกิดน้องโซเฟียนะคะวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือมื้อคืนที่ผ่านมาเนาะ บอสโจกับพี่อุ๋งอิ๋งนะคะที่เป็นไอดอลของน้องโซเฟียก็มาให้กำลังใจนะคะ สุขสันต์วันเกิดเพิ่นนะคะด้านหลังเวทีน้ำตาล้นจอเลยล่ะเนาะค่ะน้องก็ได้เนาะค่ะถึงความซาบซึ้งใจเนาะค่ะการติดตามเพิ่น นะคะจนกระทั่งมีโอกาสได้มาร่วมงานนำกันก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับ ชีวิตของน้องโซเฟียคุณครูแม่เหมียวก็ให้กำลังใจรอติดตามผลงานของน้องคือกันเด้ออีกบ่ดนบ่นานเนาะบอสโจเพิ่นบอกไว้ว่าจะ เฮ็ด เอ็ม วี ถ่ายทอดผลงานออกมาให้พ่อๆแม่ๆได้ดีใจ นำน้องแล้วก็ได้ชื่นชมผลงานนำกันกับน้องเนาะค่ะก็รอติดตามในตอนต่อไป อ่าที่นี่ส่วนของน้องมานะเมื่อวานนี่คุณครูแม่เหมียวกะ <laughs> ก่อนน้องไปแสดงอยู่ที่ธาตุพนมเนาะผ่านอ่าเส้นทางโพนยังค่ำทางบ้านของคุณครูคุณครูก็นัดหมายนำกันกับน้องก็มีโอกาสได้เจอกันนะคะบ่ดนบ่นานแต่ความอ่ารู้สึกที่ผูกพันซึ้งใจต่อกันก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาให้เห็นให้พ่อๆแม่ๆหลายๆคนได้เห็นบรรยากาศการเจอกันของคุณครูนะคะก็คือถึงแม้จะระยะเวลาสั้นแต่ความรู้สึกที่มันมีต่อกันมันหลายกว่านั้นเนาะก็ให้ภาพบรรยายเบิ่งว่าเดี๋ยวคุณครูจะให้หลายๆคนอาจจะพลาดคลิปนั้นไปก็เอามาอวดอีกสักเทื่อนึงเพื่อให้เกิดความหยังก็อิจฉา <laughs> อิจฉาแล้วก็ยินดีกับน้องนำเนาะค่ะ ได้กลับไปบ้านได้กินข้าวแกงหน่อไม้ฝีมือคุณย่าสิเนาะค่ะรสชาติดีอร่อยอร่อยพร้อมกับมีมาลัยล้นคอนะคะเต็มคออาญะอันนี้ก็คืออ่าหยังก็ อ่าความฮักความแพงของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่มีต่อบักหลามานะสังเกตเบิ่งว่าเสียงน้องจะแหบๆเนาะค่ะน่าจะแพ้อากาศสกลนครบ้านเฮานี่หนาวเด้อค่ะคุณครูแม่เหมียวมื้อนี้ใส่เสื้อกันใส่เสื้อแขนยาวเสื้อคลุมนะคะเนื่องจากว่าอากาศมันหนาวแล้วเนาะค่ะอากาศมันหนาวกะน้องก็คงจะเปลี่ยนแปลงเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงกลับมาบ้านเจ้าของ อ่าเสร็จแล้วมันเย็นนะคะเดินทางไป บ่ได้อยู่ได้นอนมันบอกบ่ได้อยู่ได้นอนก็เลยเฮ็ดให้ อ่าเสียงแหบนะคะก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าสู้กันต่อไปเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็น เอฟ ซี ครับ
เออเจอกันกับคุณแม่เหมียวแล้วเนาะอยู่หน้าปากทางบ้านโพนยังคำมองนี่เด้อมองโคขุนเด้อเลยไปนิดนิดนึงว่าจะพากินข้าวแม่มาน่ะมาหอมหอม
แดน ครับ เมียเพราะว่าเพราะว่ามื้อนี้
มี
ฟ้าวแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้
นั่นล่ะนั่นล่ะเสียดาย
ก็จะได้ไป
โอ้ยเนาะ
พอออกมาออกมาช้าครับ
เอาฝากทำบุญทำบุญ
ก็ฝากพี่น้องเขตบุญนะครับเด้อวันที่สิบธันวานะครับผู้ใดจิตใจศรัทธาหรือว่าบ่มีก็บ่เป็นหยังนะครับเด้อก็ขอให้
อืม
ได้บุญนำกันสุขสุขคนครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ
จ้าโชคดีโชคดี มาหอไปสักทีสักทีอวดอวดแม่ <laughs> บายบายค่ะบายบายค่ะ
ขอบคุณนะครับผม
จ้า